เห็นดาวเคียงเดือน เหมือนเตือนความจำ โอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกในเพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจ แม่นางฝันใฝ่ เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สา บานโทษใจนวล
นี่ล่ะค่ะเจ้าของเพลงดังขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนต้นฉบับตัวจริงเลยนะคะที่เห็นเป็นภาพบรรยากาศในรายการของเราค่ะที่คุณอาภูมินทร์ได้มาร้องเพลงและพูดคุยกับครูสุรินทร์ด้วยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะพูดคุยกันออกรถเพราะว่าครูสุรินทร์ท่านเองก็ช่วยผลักดันเปิดเพลงของคุณอาภูมินทร์ด้วยนะคะชื่นชอบน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆทรงพลังฟังก็ชัดด้วยค่ะซึ่งในรายการก็บอกความในใจกับแฟนๆบอกว่าคิดถึงนักฟังมากๆเลยซึ่งนอกจากเพลงที่สร้างชื่ออย่างขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนแล้วก็ยังมีผลงานเพลงดังหลายๆเพลงพร้อมกันค่ะจนขายดิบขายดีขึ้นแท่นล้านตลับเลยนะคะ อย่างเพลงหัวอกพ่อสื่อแล้วก็หนุ่มแตรวงด้วยนอกจากนี้ยังเป็นนักร้องที่มีหลายชื่อค่ะทั้งมนเมืองราชเจ้าของเพลงสบตาต้องใจแล้วก็ชื่อหนุ่มเมืองกรุงก็ใช่นะคะรวมไปถึงชื่อที่หลายคนคุ้นที่สุดก็คือภูมินทร์อินทพันธ์นั่นเอง ซึ่งล่าสุดคุณอาก็ยังรับงานร้องเพลงนะคะอย่างปีที่แล้วได้รับเชิญไปร้องเพลงดังประจำตัวที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ การจากไปครั้งนี้ทำให้ครอบครัวเสียใจมากๆนะคะเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าไม่มีอาการป่วยส่งสัญญาณอะไรมาก่อนช่วงปีใหม่ยังเดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือกับครอบครัวค่ะแต่ถ้าถามไปว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่าก็คือมีความดันและก็เกาต์นะคะโดยคุณแสงแขภรรยาที่ดูแลกันมากว่า สี่สิบ ปีบอกกับทีมงานไทยบันเทิงว่านักร้องดังหมดสติที่บ้านเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วค่ะหลังจากนั้นจึงรีบส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ รักษาตัวอยู่ใน ไอ ซี ยู ค่ะตอนนั้นเนี่ยยังรู้สึกตัวแต่ว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะจนมาเสียชีวิตเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ในช่วงบ่าย คุณอาภูมินทร์อินทพันธ์จากไปในวัย เจ็ดสิบสอง ปีค่ะโดยมีการสวดพระอภิธรรมที่บ้านของตัวเองนะคะหมู่บ้านขมิ้นตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบ้านเกิดด้วยแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจค่ะวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะคะแฟนๆสามารถไปร่วมไว้อาลัยได้ที่วัดป่าโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ทิ้งบางลืม